ดาวเกตุจะย้ายเข้าราศีมีนในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ดาวเกตุเป็นดาวแห่งความลี้ลับ และเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงส่งผลมากกับการมู สามลัคนาราศีต่อไปนี้ ถ้ามูช่วงนี้จะได้ผลดี ได้ผลเร็วทันใจ ลัคนาราศีธนู ดาวเกตุจะย้ายเข้าภพแห่งอสังหา บ้าน รถ ที่ดิน สถิตร่วมกันกับดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวการเดินทาง การเดินทางไกลไปมู หรือไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ไกลๆ เรื่องบ้านและที่อยู่อาศัย จะได้ผลเร็ว มูแล้วได้ดี อาจได้บ้านได้อสังหาสมใจในเร็วๆนี้ ควรหมั่นสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไปมูบ่อยๆ จะทำให้ทำอะไรก็ราบรื่นขึ้น ลัคนาราศีกรกฎ ดาวเกตุจะย้ายเข้าภพแห่งความสุขความเจริญ กุมกับดาวราหู ซึ่งเป็นดาวแห่งสุขภาพ ที่มีปัญหาสุขภาพมายาวนาน ผลบุญเก่าจะเกื้อหนุนให้เจอหมอเก่งได้ยาดี ที่เคยขอพรหรือเคยมูให้หายเจ็บหายป่วยเอาไว้ พรจะสัมฤทธิ์ผล ยิ่งถ้าทำบุญสังฆทานยา หรือบริจาคโรงศพช่วยด้วย สุขภาพจะแข็งแรงทันใจ และลัคนาราศีพฤษภ ดาวเกตุจะย้ายเข้าภพเรือนโชคลาภและความสำเร็จ กุมกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวการงาน ใครที่เคยขอพรหรือมูด้านการงานเอาไว้ พรจะสัมฤทธิ์ผล สมใจ อาจได้งานที่ถูกใจ หรือทำงานเดิม แต่ปัญหาน้อยลง ทำงานได้ราบรื่นขึ้น ที่หมั่นสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อยๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจให้โชคด้วยค่ะ ถ้าชอบคำทำนาย พิมพ์ที่คอมเมนต์ว่า ขอให้ข้าพเจ้าและคนอ่านสมหวังค่ะ